สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องหนองจานสตูดิโอนะครับวันนี้ครับผมหยิบไฟเรียกว่าเป็นไฟสีสันครับของเน็ตไอดอลนะฮะคู่เอกของรายการครับเม้กอภิสิทธิ์ครับนี่ฮะนี่ฮะเตะเตะถีบครับนี่ฮะโอ้ยเข่าลอยครับนี่นี่ฝั่งทางด้านน้ำเงินนั้นตาลลายสยามไหทองคำนะโอ้โหเม้กมานี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับหัวทั้งเข่าทั้งศอกทั้งหมัดนะฮะอือหือดูลีลาเชิงมวยแล้วเม้กนี่แหมได้เปรียบทั้งหุ่นรูปร่างนะครับโอ้โหประเคนใส่เรียกว่าแหม บนเวทีนี่เต็มที่เลยทีเดียวนะครับผมอ่าส่วนข้างล่างเวทีก็เป็นเพื่อนกันครับ เป็นมวย พิเศษเน็ตไอดอลนะครับผม ต้องขอบคุณภาพสวยๆจากคอ คนคอมวยชาแนลด้วยนะครับนี่ฮะดูลีลาเจ้าของผลงานเพลงคนพอกระเทินเม้กอภิสิทธิ์ครับดูครับเป็นมวยนะฮะเป็นมวยมากดูจังหวะดูจังหวะแยบของเม้กอภิสิทธิ์ครับไม่ธรรมดาครับดูฮะรูปร่างการยืนจังหวะนั้นดีมากเลยทีเดียวส่วนตาลายสยามนะครับก็โอ้โหวันนี้มารับชุดใหญ่เลยทีเดียวครับสำหรับตาลายสยามไหทองคำนะฮะ นี่ฮะดูการชั้นเชิงมวยครับเม้กโอ้โหชกหนัดนี้เตะก้านคอเข้าไปโอ้โหเข่าครับโอ้โหเอาตาลก็พยายามที่จะสู้นะครับผมวันนี้ครับหัวหน้าค่ายจอห์นนี่มิวสิกครับ ลูกพี่จอห์นนี่นะครับผมมาเชียร์อยู่ข้างขอบเวทีเลยทีเดียวครับ เป็นมวยที่ต้องบอกว่าหาดูได้ยากครับ เม้กอภิสิทธิ์นะครับเจ้าของผลงานเพลงคนพอกระเทินนะครับฉลองร้อยล้านวิวไป ไม่กี่วันที่ผ่านมาครับโอ้โหดูครับดูครับจังหวะ อือหือเน้นๆนะฮะ เรียกว่าไม่มีเตรียมครับไม่มีออมมือฮะใส่หมดใส่เต็มเลยทีเดียวครับ ดูฮะโอ้โหตาลายสยามอือหลายคนบอกว่าวันนี้มารับนะฮะไม่ได้รับอะไรนะฮะรับแข้งรับเข่ารับหมัดนะฮะตาลายสยามไหทองคำครับโอ้ยดูครับคุณเม้กชกอือ เน้นๆนะฮะเน้นๆเลยถือว่าต่อยได้ดีครับไม่ใช่นักมวยอาชีพนะฮะแต่ต่อยเหมือนมีอาชีพเป็นนักมวยเลยทีเดียวสำหรับเม้กอภิสิทธิ์นะครับ เอฟ ซี ก็เข้ามาชมกันเนืองแน่นเลยทีเดียวครับหมดยกที่หนึ่งครับรายการสุขใดไหนเล่านะฮะ ต้องขอบคุณครับสำหรับภาพสวยๆจากช่องคอคนมวยชาแนลนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับนำภาพมาประกอบนะครับรีวิวเม้กอภิสิทธิ์จอห์นนี่มิวสิกครับตาลายสยามไหทองคำครับ ก็เป็นสีสันเป็นคู่เอกของวันนี้นะครับ โอ้ยสาวๆมาให้กำลังใจ นะฮะนักมวยทั้งสองฝั่งกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวครับ สำหรับเม้กอภิสิทธิ์นะครับผมเจ้าของผลงานเพลงคนพอกระเทินนะครับ ก็ มีคิวงานครับเรียกว่าล้นทะลักกันเลยทีเดียวนะเรียกว่าเป็นคู่มวยที่เป็นสีสันครับดูครับป้าย เอฟ ซี ตาลลายสยามนะครับมีคนมาให้กำลังใจ อยู่นะครับสำหรับน้องตาล ส่วนเม้กอภิสิทธิ์ครับได้เปรียบครับด้วยช่วงจังหวะการชกนะครับแล้วก็ด้วยหุ่นที่ยาวกว่านะครับการออกอาวุธที่ชัดเจนดูคะแนน ยกแรกนั้นก็เป็นต่อนะครับอย่างเห็นได้ชัดครับส่วนตาลลายสยามนั้นเตี้ยกว่าสั้นกว่านะครับแล้วก็การออกอาวุธก็จะช้ากว่าเม้กนะครับอ่ายกที่สองครับ ชกแล้วฮะอ่าเริ่มครับมาดูยกนี้ครับว่าตาลนั้นจะแก้เกมได้ไหมครับ นี่ฮะมี เอาครับนี่ทักทายกันแล้วครับแหมเม้กนี่ยังเหลือๆนะฮะโอ้มาเนี่ยหมัด โอ้โห ฮุบมาตาลสวนครับอืมโดนนะตาลโดนแล้วอือเม้กนี่ยัง แรงยังเยอะแรงยังเหลือนะครับเอาเอาตาลอือเอาหู ลงไปครับคุณตาลครับอืม แหม มวยนี่ต้อง หายใจให้ถูกจังหวะด้วยนะฮะโหมากๆนี่หมดเอาง่ายๆครับ ดูครับจังหวะออกหมัดหนึ่งสองของเม้กอืมตาลสวนครับเอาละตาลอืมได้ไหมฮะอืม มาครับดูกันยาวๆครับคู่นี้ชกกันสามยกครับ อืมดูครับเม้กนี่ น่าจะพยายามที่จะ จัดการนะฮะพยายามที่จะปิดเกมครับสำหรับคุณเม้กนะฮะดูแล้ว ดูครับนี่ฮะมาฮะ โอตาลก็แหมใจได้นะตาลนี่ก็ใจได้เหมือนกันครับ อืม ดูครับโอ้โหกระโดดถีบลูกนี้ตาล นี่ครับเอาหันหลังแล้วกรรมการจับแยกนะครับ โอ้นะฮะ เหนื่อยนะครับการชกมวยนี่ถ้าไม่ใช่นักมวยอาชีพนี่ต้อง มีคนคอยให้คำแนะนำแล้วก็ต้องมีเทรนเนอร์ฝึกแล้วดูหมัดตรงครับหนึ่ง ดูครับอืมเอาหมัดตรงอีกแล้วครับสองครับแหม เจ็บนะฮะไม่ใช่ไม่เจ็บนะชกจริงๆนะฮะเนี่ยครับไม่มีเตรียมนะครับเดินหน้าอย่างเดียวครับเม้กครับ มวยได้ใจครับ ได้เปรียบช่วงชกครับสำหรับเม้กอภิสิทธิ์ครับ นักร้องขวัญใจสาวๆนะครับเจ้าของผลงานเพลงคนพอกระเทิน ฉลองร้อยล้านวิวที่ที่เรียบร้อยครับอืมอืมนะครับหมัดมาอืมเอาตาลก็สู้เต็มที่เหมือนกันครับแหมใจได้ครับสำหรับน้องตาลครับ ขอบเวทีก็ พี่จอนนี่นะครับเจ้าของค่ายนะครับ จอนนี่มิวสิกครับมาหมดยกที่สองครับโอ้โห คู่นี้เนี่ยนะครับผม ชกกันสามยกครับ นะฮะ ชกกันสามยกครับ ผ่านไปสองยกนะครับจากสายตาแล้วก็ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าเม้กอภิสิทธิ์นั้นเป็นต่อนะครับผมทั้ง การชกนะครับออกอาวุธชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเป็นเข่านะครับลูกถีบลูกเตะเรียกว่าครบเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตาลายสยามนั้นก็ ใจสู้ครับแม้ว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของ สัดส่วนนะครับการออกอาวุธ นะฮะแต่ก็ใจสู้ครับ อ่ะ ก็เรียกว่า เป็นสีสันครับเป็น ความแปลกใหม่ของวงการมวยนะครับ ดูครับ บรรยากาศนี่ผู้ชมเนืองแน่นเลยทีเดียวนะครับ คู่นี้ชกกันสามยกนะครับส่วนผลการตัดสินนั้นก็เม้กอภิสิทธิ์ครับชนะคะแนนนะครับตามที่หลายๆคนคาดการไว้นะครับผม เนี่ยดูสาวๆนะครับให้กำลังใจหนุ่มเม้กอภิสิทธิ์นะฮะแล้วก็พี่ตาลลายสยามนะครับคู่นี้เม้กอภิสิทธิ์ครับชนะคะแนนตาลลายสยามนะฮะชกครบสามยกครับ อ่า หลายคนก็ลุ้นอยู่นะฮะกลัวคุณตาลนั้นจะ โดนเม้กปิดเกมก่อนนะครับแต่ก็ยืนครบสามยกครับต้องแหมต้องบอกว่าหัวใจของตาลายสยามไหทองคำนั้น ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ